วันที่ 11 มกราคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 72 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการขึ้นปีใหม่ การบริหารที่ดีใช้เต้าเต๋ออบอุ่นใจคน คำว่ากดขี่ในประโยคที่ว่า ไม่กดขี่ประชาชนจนไม่เป็นสุข ยังมีความหมายของการหยอกล้อและปั่นหัวเล่น แม้จะชิดใกล้แต่ไม่ให้ความเคารพ การไม่ให้ความเคารพเช่นนี้ ร้ายแรงถึงชีวิต เพราะการบริหารอย่างชาญฉลาดไม่อาจทำตามอำเภอใจ หยอกล้อกับจิตใจคนไม่ได้ แต่ต้องใช้เต้าเต๋อให้ความอบอุ่นแก่ผู้คนตลอดเวลา ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 57 มีเคล็ดลับของการใช้เต้าเต๋อให้ความอบอุ่นแก่จิตใจผู้คน อยู่ 4 ประการดังนี้ 1. ข้าอูเหวยปวงชนจึงเปลี่ยนแปลงเอง อูเหวยครอบคลุมการกระทำ3ประการ คือ ไม่ทำตัวเหลวไหล ไม่กระทำมาก และมีสิ่งที่ไม่กระทำ การไม่กระทำตัวเหลวไหล คือการปฏิบัติตามกฎ ไม่ทำซ้ำไปซ้ำมาอย่างหลับหูหลับตา ไม่ทำมาก คือการกุมกุญแจสำคัญไว้ ขจัดความซับซ้อน และส่งเสริมความเรียบง่าย มีสิ่งที่ไม่กระทำ คือการรู้จักหยุด ก็หยุดทันที เหลือที่ว่างไว้ เพื่อให้ตนสามารถไปหน้าและถอยออกได้ และให้ผู้อื่นสามารถเจริญเติบโตได้ด้วย ผู้บริหารอูเหวย คือมหาโชคของคนทั่วหล้า ประชาชนจะทนุถนอมและปฏิบัติตามเองตามธรรมชาติ เมื่อเป็นเช่นนี้ ดูคล้ายมิได้บริหารคน แต่ทุกคนล้วนพัฒนาไปในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงเองโดยอัตโนมัติ 2. ข้าสงบนิ่ง ปวงชนจึงสุภาพเรียบร้อย มนุษย์ถือกำเนิดจากเต๋า แต่เดิมผัสสะทั้งหกยังไม่แปดเปื้อน ตัณหาทั้งหกยังไม่เบียดเบียน ดังนั้นจึงมีพลังชีวิตชีวาเต็มเปี่ยม อ่อนโยน และสงบนิ่ง เพียงแต่หลังจากนั้นมีจิตใจเลือกที่รักมักที่ชังและลำเอียง ดื้อรั้น ดังนั้นจึงเริ่มหุนหันพลันแล่น เมื่อคนเราอูเหวยจึงสงบนิ่งได้ เพราะความสงบนิ่งมิใช่ไม่เคลื่อนไหว แต่หมายถึงเอาอยู่ หากการบริหารมีความสงบนิ่ง จะทำให้เรื่องต่างๆเรียบง่ายและกิจการสงบ ถ้าหากการบำรุงรักษาสุขภาพมีความสงบนิ่ง จิตจะสบายและเลือดลมจะสะอาด เช่นนี้จึงหวนคืนสู่สภาวะที่เป็นกลาง 3. ข้าไม่ก่อปัญหาประชาจะมั่งคั่ง เมื่อประมุขไม่ขูดรีดประชาชน ประชาชนจึงทำการเกษตรอย่างสบายใจ ดังนั้นประชาชนจึงมั่งคั่ง ประเทศชาติเข้มแข็ง และดำเนินชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งมากที่สุดในโลกคือ จิตไร้ปัญหา และกายไร้โรคา ซึ่งนี่คือสภาวะการที่ดีของชีวิตคนเรา บัดนี้เราควรสำนึกบุญคุณประเทศชาติ เพราะทุกคน ล้วนดำเนินชีวิตได้ดีมาก ดังนั้นจึงยิ่งต้องพยายามเข้าใจเต๋า และฝึกฝนคุณธรรม หากไม่มีคุณธรรมหนาแน่น แม้จะมีกองเงินกองทองก็รักษาไว้ไม่ได้ 4. ข้าไร้ทะยานอยาก ปวงชนจะเรียบง่าย ความทะยานอยากคือการคิดอยากได้ ทั้งยิ่งมากยิ่งดี ส่วนความเรียบง่ายคือ เมื่อมีพอใช้ก็ไม่ต้องการอีกแล้ว นอกจากนี้ยังยินดีที่เห็นทุกคนล้วนอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการปกครองประเทศหรือฝึกฝนตนก็ดี หากไร้ความทะยานอยากและการร้องขอ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่โลภในผลงาน ไม่ยึดติดชื่อเสียง และไม่แสวงหาความยิ่งใหญ่ หมายความว่า มีอัตตายิ่งน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถมองเห็นสิ่งที่คนทั่วหล้าคิด และมอบสิ่งที่คนทั่วหล้าต้องการได้มากเท่านั้น เมื่อเรามีความโอบอ้อมอารี ทุกคนจึงเรียบง่ายเอง อันที่จริง สภาวะสูงสุดของการบริหารมิใช่การควบคุม แต่ดูคล้ายไม่ควบคุม นอกจากนี้ทุกคนกลับรู้สึกว่ามีอุดมการณ์ มีเต้าเต๋อ มีความผาสุก และได้เก็บเกี่ยว เมื่อทุกคนล้วนรู้สึกว่าตนปลอดภัยและเชื่อมั่นในตนเองมาก จิตภายในปรองดองแล้ว ความสัมพันธ์จึงสามัคคี และโลกจึงสงบสุข นี่จึงเป็นการบริหารด้วยมาตรฐานที่สูงที่สุด การบริหารจะทำได้ดี สิ่งสำคัญไม่ใช่การจับจ้องผู้อื่นไม่วางตา แต่ต้องสำรวจตนเอง ขจัดความคิดที่ไม่สอดคล้องกับเต๋า และรักษาความบริสุทธิ์ของ จิตภายในอย่างสม่ำเสมอ เพราะผู้ที่ใสบริสุทธิ์จะมีสนามแม่เหล็กที่สะอาดในตนเอง สามารถทำความสะอาดสภาพแวดล้อมได้ เมื่อทุกคนอยู่รอบข้างเขา จึงไม่ต้องครุ่นคิดให้เปลืองสมอง เพียงแค่ตั้งใจทำงานให้ดีเท่านั้น สุดท้ายเมื่องานเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทุกคนจึงเติบโตขึ้น นี่ช่างดีงามเหลือเกิน ดังนั้นจึงกล่าวว่าการบริหารที่ดีคือการให้ความอบอุ่นแก่จิตใจผู้คนด้วยเต้าเต๋อ เมื่อเราฝึกฝนจนบรรลุถึงการปฏิบัติตามเต๋าเท่านั้นจึงมีคุณธรรม พรั่งพร้อม และเมื่อมีคุณธรรม คือความมั่งคั่ง ทั่วล่าจึงสงบสุข แล้วการที่ทั่วล่าสงบสุขคือ มีเต๋าคุณธรรม และความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 11 มกราคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2167